สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในคอร์สนี้นะครับผมทนายตินะครับก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ลงทุนความรู้ให้ตัวเองนะครับสมัครในคอร์สนี้แล้วผมเชื่อว่าทุกคนครับมีเป้าหมายเดียวกันก็คือสอบให้ผ่านเป็นเนติบัณฑิตไทยให้ได้ครับและผมก็ผ่านจุดๆนั้นมาแล้วด้วยเช่นกันนะครับผมทำงานประจำไปด้วยครับแล้วก็สอบไปด้วยแล้วก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลเหมือนคนอื่นๆนะครับซึ่งคิดว่าบางคนเนี่ยก็มีภาระหน้าที่มากมายเช่นเดียวกับผมเช่นกันนะครับ จะบอกว่าไม่ต้องกังวลใจนะครับถ้าผมทำได้นะครับเพื่อนๆก็ทำได้เช่นกันครับผมไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่งมาแต่กำเนิดนะครับแต่ผมมีความพยายามเรียนรู้มากกว่าคนอื่นเท่านั้นเองนะครับการสอบเนติบัณฑิตนะครับไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเรียนให้จบภายในกี่ปีนะครับมันสามารถที่จะเก็บสะสมไว้ได้ตราบใดที่เพื่อนๆยังไม่ล้มเลิกนะครับและยังไม่หมดกำลังใจสามารถจะเติมไฟให้ตัวเองได้อยู่เสมอนะครับทุกคนสำเร็จแน่นอนครับ รู้ไหมครับว่าผมเคยโทษตัวเองนะครับที่ไม่ใส่ใจการเตรียมตัวสอบนะครับผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่ไร้สาระนะครับไปเที่ยวไปเล่นนะครับ เรียกได้ว่าชีวิตช่วงนั้นนะครับไม่เป็นสาระเอาเลยนะครับผมทำในสิ่งที่มันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของผมครับผลลัพธ์การสอบที่ได้ก็คือไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังไว้นะครับเคยได้คะแนน สี่สิบเก้าจุดห้า มาแล้วครับผมแทบจะหมดกำลังใจที่จะไปต่อเลยนะครับจะไปขอดูกระดาษคำตอบนะครับก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่า เขาให้ดูได้อย่างเดียวครับแต่ว่าไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงคะแนนอะไรได้เลยนะครับสุดท้ายครับก็ไม่ได้ไปขอดูครับแต่ตัดสินใจเอาวะ เอาอีกสักตั้งนะครับขออีกแค่ ศูนย์จุดห้า คะแนนหรือว่าอีกหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับถ้าวางหลักกฎหมายดีๆหรือท่องตัวบทไปแม่นๆนะอย่างน้อยต้องได้หนึ่งคะแนนครับก็เลยเริ่มต้นใหม่ครับหลังจากนั้นผมจึงตัดสินใจครับตื่นเช้าขึ้นมาครับท่องตัวบทให้ได้อย่างน้อย สองถึงสาม มาตรานะครับแล้วแต่ว่าวันไหนจะสะดวกนะครับ เพราะว่าบางวันเนี่ยผมก็มีงานที่ต้องไปต่างจังหวัดแต่เช้านะครับก็ต้องขึ้นเครื่องไปอย่างเงี้ยนะครับเวลามันก็ไม่ค่อยมีครับแต่ว่าก็จะพยายามหาเวลาครับหลังจากที่ทำงานเสร็จนะครับก็หยิบตัวบทไปท่องไปวันละหน่อยนะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับทุกอย่างมันคือการสะสมนะครับการสอบเนติบัณฑิตเนี่ยมันก็เหมือนกับการวิ่งมาราธอนนะครับ มันมีเนื้อหาเยอะครับเทียบกับปริญญาตรีไม่ได้เลยนะครับซึ่งในสมัยนี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆโชคดีนะครับเพราะว่ามันมีการเลื่อนสอบนะครับทำให้มีเวลาเตรียมตัวมากกว่าเดิมนั่นเองโอเคทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสิ่งแรกครับที่เพื่อนๆจะต้องมีในตอนนี้ก็คืออะไรรู้ไหมฮะ มันคือความมั่นใจครับและก็ความมุ่งมั่นในการที่จะทำให้มันสำเร็จครับ ถ้าเพื่อนๆขาดความมั่นใจไปสอบงั้นๆนะครับผ่านไม่ผ่านช่างมันอย่างนี้ครับอย่างนี้ไม่เอานะครับ ทุกตัวอักษรครับที่เพื่อนๆได้เขียนมาลงไปในกระดาษคำตอบเนี่ยต้องหวังผลนะครับว่ามันจะได้คะแนนแม้ว่ามันจะได้แค่ครึ่งคะแนนหรือหนึ่งคะแนนก็ตามครับเพราะนั่นมันคือเส้นบางๆครับอยู่ระหว่างผ่านหรือไม่ผ่านนะครับอย่างที่ผมได้เคยเจอมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำ planner นะครับแจกให้เพื่อนๆเพื่อวางแผนการท่องตัวบทนะครับให้ได้ใน สามสิบ วัน ทั้งขาแพ่งแล้วก็ขาอาญานะครับ รู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงทำสิ่งนี้ขึ้นมาครับ เพราะว่าผมผ่านประสบการณ์การสอบมาแล้วครับ จึงรู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคำพิพากษาฎีกาที่ออกมาเนี่ยไม่ว่ามันจะมีกี่ร้อยกี่พันฎีกาก็ตามนะครับ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับศาลท่านได้วินิจฉัยตามหลักกฎหมายทั้งสิ้นครับ ถ้าเพื่อนๆแม่นตัวบทสักอย่างครับ อะไรๆมันก็จะง่ายขึ้นครับ อย่างน้อยๆนะครับ เพื่อนๆจะต้องได้คะแนนหลักกฎหมายแน่นอนครับ ซึ่งมันเป็นคะแนนที่เพื่อนๆสามารถที่จะเตรียมตัวไปก่อนเข้าห้องสอบได้ครับ แล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้เพื่อนๆไม่ทำมันล่ะครับ เหนื่อยครั้งเดียวแบบสุดๆครับ ดีกว่าเหนื่อยยาวๆแบบหมดกำลังใจไปเรื่อยๆครับ ใครที่เคยสอบไม่ผ่านมาแล้วเนี่ย ผมขอให้ลองหันกลับมาดูตัวเองก่อนว่าที่เราทำไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ท่องตัวบทไปหรือเปล่า หรือเพราะว่าเราเขียนไม่ทัน หรือเราจับประเด็นไม่ถูกต้อง เพื่อนๆต้องแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองนะครับ ตอนผมสอบเนี่ยผมรู้ว่าตัวเองอ่อนมากนะครับในเรื่องของกฎหมายพิเศษ เพราะคิดว่ามันไม่สำคัญครับ แต่กลายเป็นว่าไอ้เทอมที่ผมสอบผ่านนะครับ ผมกลับทำคะแนนกฎหมายพิเศษได้มากกว่าข้ออื่นๆครับ มันเป็นเพราะว่าผมทุ่มพลังไปกับการอ่านข้อนั้นมากกว่าข้ออื่นๆนั่นเองครับ และมันก็เป็นการแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองครับ ใครที่เขียนไม่ทันนะครับ เพื่อนๆก็ต้องฝึกเขียนทุกวันนะครับ แล้วมันก็จะเร็วขึ้นเองอัตโนมัติ ผมก็จะซื้อเนี่ยซื้อปากกานะครับ เป็นโหลเนี่ยเตรียมเอาไว้นะครับ เวลาสอบเนี่ยก่อนสอบเนี่ยรวมทั้งกระดาษนะครับ ไว้ฝึกเขียนตอบข้อสอบเนี่ยก็เขียนไปเรื่อยๆครับ แล้วความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นเองนะครับ เพราะทุกวันนี้เราไม่ค่อยได้เขียนหนังสือกันนะครับ เรามีแต่กดคีย์บอร์ดอันทั้งนั้นนะครับ หรือจิ้มโทรศัพท์นะครับ มือมันก็แข็งไปหมดครับ ถ้าทุกคนได้แก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองนะครับ การสอบครั้งต่อไปมันจะต้องดีขึ้นแน่นอนครับ ตอนนี้เพื่อนๆมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นหรือยังครับ ต่อไปครับ สิ่งที่ต้องรู้ก็คือความรู้นั่นเอง ในคอร์สนี้ครับ ผมนำคำพิพากษาฎีกานะครับ ที่บรรยายในสมัยนี้นะครับ มาคัดเลือกและดูแนวโน้มว่าอันไหนที่น่าสนใจนะครับ มาอธิบายมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับ จับประเด็นได้ถูกต้อง ซึ่งผมก็จะแบ่งเป็นคลิปสั้นๆ หนึ่งฎีกาต่อหนึ่งคลิปเท่านั้นนะครับ เพื่อให้ง่ายแก่การทบทวน และมันก็เหมาะแก่การเรียนรู้ตามธรรมชาติของสมองของเรานะครับ ไม่ควรจะเรียนรู้คราวละมากๆนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะลืมมันไปทั้งหมดครับ ต้องค่อยๆเรียนรู้และซึมซับไปทีละน้อยครับ มันจะได้ผลกว่า ผมจึงไม่ลงคลิปนะครับ ตูมเดียว ห้าสิบ ฎีกานะครับ แต่จะแบ่งซอยย่อยออกเป็นสัปดาห์ละ สิบ ฎีกาเท่านั้นครับ ส่วนเวลาที่เหลือให้เพื่อนๆท่องตัวบท และฝึกเขียนตอบข้อสอบไปด้วยครับ ในชีตที่ผมได้ให้ไปนะครับ ขอให้ฝึกเขียน keyword ที่ผมได้ทำตัวอักษรหนาไว้นะครับ เขียนเป็นภาษากฎหมายเหมือนอย่างที่ศาลท่านได้วินิจฉัยครับ มันจะเพิ่มคะแนนให้เพื่อนๆได้อย่างแน่นอนครับ เพื่อนๆอาจจะมีคำถามในใจว่าอ่านแค่ ห้าสิบ ฎีกามันจะสอบผ่านเหรอ จะบอกว่าไม่มีใครตอบได้ครับ มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนได้สะสมความรู้มามากน้อยเพียงใดครับ ฎีกาเดียวกันความเข้าใจของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ สำนวนในการเขียนการเรียบเรียงคำตอบก็ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมจะมอบให้กับเพื่อนๆก็คือประเด็นที่ต้องรู้ในสมัยนี้ครับ ถ้าฎีกาไหนมันไม่ออกสอบ อย่างน้อยๆครับ เพื่อนๆจะรู้หลักกฎหมายในมาตรานั้นเพิ่มมากขึ้นครับ รู้ว่าประเด็นที่มักจะออกสอบมามันเป็นแบบนี้ สุดท้ายนี้ครับ ผมขอฝากข้อคิดดีๆนะครับ มหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่ครับ มันจะถูกสะสมมาจากแม่น้ำหลายสาย การรู้ฎีกาในคอร์สนี้นะครับ ก็เป็นแค่แม่น้ำสายหนึ่งครับ ที่จะทำให้มันกลายเป็นมหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่ได้ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบทุกคนครับ